ใครๆ ก็บอกว่ากัมพูชาไม่ควรกล้าท้าชนไทย แต่สิ่งที่คนไทยหลายคนอาจลืม คือความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ เมื่อยูเนสโกรับรองปราสาทเขาพระวิหาร จนทำให้กัมพูชามองว่าเป็นชัยชนะเชิงภาพลักษณ์ เมื่อสื่อโลกหันกล้องมาทางพรมแดน ทุกการกระทำก็ไม่ใช่แค่เรื่องท้องถิ่น การใช้ทหารอาจไม่ใช่เพื่อชนะ แต่เพื่อประกาศให้โลกได้ยินเสียงของชาติเล็กๆ ว่า ตนมีสิทธิ์จะมีตัวตน แม้กัมพูชาจะมีกำลังทหารน้อยกว่าไทยมาก แต่การที่พื้นที่ชายแดนแคบและเป็นภูเขาทำให้สามารถรบแบบจุดต่อจุดได้ กัมพูชาคาดว่าหากมีการปะทะไทยจะไม่ใช้กำลังเต็มรูปแบบ เนื่องจากภาพลักษณ์ในเวทีโลก การที่ยูเนสโกขึ้นทะเบียนเขาพระวิหารทำให้กัมพูชาเห็นว่า โลกอาจเข้าข้างตนอีกครั้งในกรณีปราสาทตาเมือนธม โบราณสถานด่างตาเมือนธม ไม่ใช่เพียงก้อนหินเก่า แต่คือร่องรอยของอารยธรรม ที่ครั้งหนึ่ง ปกคลุมดินแดนทั้งสองฝั่ง ขอมไม่ใช่ชื่อของประเทศ แต่เป็นอารยธรรมที่เคยแผ่ไพศาลทั้งในพื้นที่ที่วันนี้กลายเป็นกัมพูชา ไทย ลาว แต่คำถามคือ ใครกันแน่ที่เป็นขอม หรือทั้งหมดนี้เราแค่ยืนอยู่บนเงาอดีตที่ยังไม่เคยมีใครจับต้องได้หมดจดสำหรับกัมพูชา เชื่อว่าปราสาทตาเมือนธม เป็นส่วนหนึ่งของมรดกอารยธรรมของโบราณ ซึ่งเคยครอบคลุมพื้นที่อีสานไทยในปัจจุบัน แม้ทางการไทยจะดูแลพื้นที่นี้มานาน แต่กัมพูชาก็อ้างว่า ขอม สร้างเท่ากับของกัมพูชาทำให้เกิดความเชื่อว่า ไทยยึดของเขามา ปราสาทตาเมือนธมไม่ได้โด่งดังเท่านครวัด แต่เป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ทางจิตวิญญาณ ที่เชื่อมโยงปราสาทในแนวเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ ทางประวัติศาสตร์ไทยและกัมพูชา เคยอยู่ในความสัมพันธ์แบบศึกสงคราม บรรณาการ สลับกันมา ซึ่งฝังรากความรู้สึกใครเหนือใคร ไว้ในจิตสำนึกทั้งสองฝ่าย
แนวสันเขาพนมดงรักคือเส้นเลือดของดินแดนที่ธรรมชาติวางไว้ แต่มนุษย์ต่างหากที่ลากเส้นพรมแดน ที่นี้เคยไรรั้ว รู้กันแค่คร่าวๆว่า คนบ้านไหนเดินถึงไหน แต่เมื่อฝรั่งเศสมาถึง เส้นสีแดงบนแผนที่ถูกขีด และเมื่อไทยลุกขึ้นเป็นรัฐชาติ เส้นเหล่านั้นจึงกลายเป็นของมีค่า แผนที่ที่ไม่เคยมีใครเดินตรงตามมัน กลับเป็นจุดเริ่มของข้อพิพาทหลายทศวรรษ พรมแดนไม่ได้มีเพียงเส้นเดียว แต่มันมีความหมายมากกว่าหนึ่ง ซึ่งปราสาทตาเมือนธมตั้งอยู่บนแนวเขาพนมดงรัก ไทยถือครองทางเข้าออกหลักของปราสาท อยู่ในเขตไทย ขณะที่ตัวปราสาทบางส่วนติดชายแดนทำให้เกิดปัญหาเขตแดนทับซ้อน เมื่อรวมกับกรณีเขาพระวิหาร ที่ศาลโลกตัดสินให้เป็นของกัมพูชา ในปี 2505 ทำให้กัมพูชาเกิดแรงผลักให้ทวงคืนพื้นที่อื่นที่เกี่ยวข้องด้วย วัดเก่าแห่งนี้เคยมีพระ เคยมีคนสวดมนต์ แต่มาวันหนึ่ง มันกลับถูกยกให้เป็นหลักฐานทั้งสองประเทศ ต่างหยิบความเชื่อ ศิลปะ และจิตวิญญาณมาเป็นโล่แห่งชาติ ศิลปะของขอมถูกแปลเป็นสัญลักษณ์ของเรา ธงชาติกัมพูชามีภาพนครวัด แต่คนไทยเองก็เติบโตมากับคำว่า ขอมไม่ใช่เขมร สุดท้าย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขา จึงถูกคนเมืองใช้เพื่อศรัทธาในอัตลักษณ์ มากกว่าศรัทธาในพระ ผู้นำกัมพูชาบางยุค โดยเฉพาะฮุนเซน ใช้วาทกรรมการทวงคืนเพื่อปลุกกระแสชาตินิยม ปราสาทโบราณถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อรวมพลังภายใน หรือเบี่ยงเบนประเด็นปัญหาในประเทศ
กัมพูชา ในวันที่เพิ่งหลุดพ้นจากสงครามกลางเมือง ต้องการบางสิ่งเพื่อรวบรวมหัวใจคนทั้งประเทศ และสิ่งนั้นคือมรดกที่อยู่ในแดนพิพาท คำพิพากษาศาลโลกเมื่อปี 1962 กลายเป็นเหมือนดาบสองคม ไทยยอมรับหรือไม่ กัมพูชาเข้าใจเกินเลยไปหรือเปล่า การตีความแผนที่ 1 ต่อ 200,000 กลายเป็นเสมือนกระจกสะท้อนว่า ในโลกกฎหมาย แม้แต่เส้นบางๆ ก็สามารถทำให้คนทั้งชาติ รู้สึกว่าเขาถูกพรากบางอย่างไป สำหรับแนวพรมแดนไทยกัมพูชา ถูกกำหนดโดยสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม ค.ศ. 1904 และ 1907 ซึ่งอาจไม่ชัดเจนในพื้นที่บางจุด รวมถึงตาเมือนธม กัมพูชามักใช้แผนที่ฝรั่งเศส ที่ฝังไว้ในจิตสำนึกชาตินิยมของตนมาอ้างอิง ขณะที่ไทยยึดแนวสันปันน้ำเป็นหลัก ปัญหาคือ ใครตีความว่าพรมแดนอยู่ตรงไหน ย่อมมีผลต่อสิทธิในพื้นที่และความชอบธรรม